ตัวเฮา โอเค แซ่บๆกันเด้อครับ อร่อย โอเค ขนมกินโยๆของเราจ้า ทุกอย่างของไทยหมดนะจ๊ะ ไปลุยกันเลย สวัสดีครับพบกับช่อง LuiNee Channel นะฮะผมมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
ช่องยานาตาสอน
เอนาตาสอน
ครับผมมื้อนี้จะพามากินตำซั่วขนมจีนข้าวปุ้นครับผมผักเข้ากับมีถั่วพูด้วยครับเด้อแล้วก็หน่อไม้ดองพี่น้อง
ผักชีลาว
ผักชีอีสาน
ผักชีลาว
แล้วก็ไส้กรอกอีสานยกไส้กรอกอีสานนะซื้อลำไยมา
ผักชีลาว
นี่ข้าวเหนียวเฮาครับกินง่ายๆครับผมข้าวเหนียวเต็มติ๊บเลยหนึ่งมื้อเช้านี่จะเอาอยู่บ่เขา
เอา
เอาไปทางโน้นจะกินข้าวใครกินตามข้าวปุ้น
คนเด้
มาพี่น้องมา เปิดด้วยมือเหมือนเดิมเด้อจะเป็น FC แม่ซีเก่ามาเด้อครับมาเด้อ
ทานด้วยกัน
มาโซยนำกัน
กินน้ำกันกินน้ำกันจ้ะ
อันข้าวปุ้นก็ข้าวปุ้นไทยล่ะครับผมแต่ว่าทางจิแข็งแน่มันหนาวครับผม
ฮ่องกงหนาวมาก ฮ่องกงตรุษจีนวันที่ 4แล้วหนาวมาก
ตรุษจีนมากครับพี่น้องยากยุ่งก็จะไปหาพี่น้องทุกคนทุกเราแล้วครับ เด้ออย่าพาผิงกันเด้อ
วันนี้วันที่ 4แซ่บหลาย
น้ำมันน้ำมัน
อันนี้อร่อย
อร่อย
มันใส่หมูให้หลาย
ไม่
คำใหญ่โพด
หนาวพี่น้อง ยิ้มชั่วไก่กับป่า
มัน
ไก่กับมีพี่น้องปลากับมีอ่ะ ปลานี่เจ๊แต่พี่น้องคนน่ะแล้วก็คุยวะ
เจาะกินแล้วยังเจาะกิน
ผมไม่เห็นหรอกครับบ้างมันนี่แหละมันไม่เห็นอ๋อเราปรุงคนอื่นพี่น้อง
น้ำอยู่พุ่นแซ่บหลายเผ็ด
แข้งถาดมันก็ลงมาพี่แล้วน้ำน้ำพี่น้องมาเห็น
อันนี้อร่อยครับ
พี่หน่อยมะเขือเกลือนี่เด้อ
อันนี้อร่อยครับ
แยกไปกินแล้ว
มาเนี่ย อร่อย ส้มกำลังดีเลย
ผักชีผักชี ซ้อมซ้อมก็เอามาอยู่พี่น้องครับพ่อใส่ เอาอยู่อันเนี้ยคือเก่าหั่นล่ะ LuiNee Channel ฟาดมันลงไป คำใหญ่รส สมอยาก อือฮึ แบ่งทางกันกับยายหน้า อ๋อไม่ได้เจ้าครับ จับไปยาย ก็ทั่วผู้
นะครับ
ยังไม่ได้
ไม่ใช่ป่ะ
ขอบคุณค่ะ ยากจะมีเวลาถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย
ช่วงตรุษจีนยากหน่อย
น้ำมันไหลเลย
อยากเห็นให้
แข้งถาด
ให้พี่น้องเห็นหลาย
มันก็เลย ไหลไปท่อนกันเงี้ย
ๆ เป็นยัง
ผักชีก็ซื้อมาไว้สองมื้อพี่น้องเหลืองละ สุกปะ
อร่อย อืม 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 อืม
แซ่บแล้วจนว่าบอกป่ะ จิ้มใส่กรอกมั้ย
อร่อยไส้กรอก
เขา ต้องปั้น
ตำอร่อย
ว่านเข้าปากเลย แซ่บ
เมื่อหัวเขาเยอะ
ก็อ้าปากกว้าง
แซ่บจ้ะ โอ้ย น้ำมันนัวๆ ตัวละพี่น้อง
ฝีมือสาวแหลม โอ้ย
ฝีมือเลยนี่
ฝีมือเลยไม่ใช่นั่ง แต่นากินไม่เคยผิดหวัง เบย
<laughs>
ยังเจ้าของ
แซ่บหลาย
สำเร็จปูแล้วค่ะพี่น้องปูตัวนึง
น้ำปลาร้านัวมาก เผ็ดหลายกินบ่ได้ ไส้กรอกได้ใจจริงๆ
จับปะ
คือเปรี้ยวกำลังดี
แซ่บ ปลาแห้ง เอาเขาไว้ไม่เอา เขาก็จนแข็งเย็นไร
วันนี้9 องศา
หนาวพี่น้องหนาวฮ่องกง
หนาวช่วงตรุษจีน
บ้านเขาก็เย็นได้เป็นไร อากาศบ้านเรา
ไส้กรอก กระเทียมยังเป็นตอนเนาะ เฮ็ดได้สองมื้อ
ได้แล้วครับ มันแห้งบ่ยาย
มันราดรู้สึกว่าอร่อย นัว
น้ำนัวมันนั่นเนาะ
แข้งไปให้พี่น้องเห็นน้ำ ครับยังไง
ปีกไก่ก็มีพี่น้องแต่ว่า ตั้งอยากกินตำข้าวปุ้นครับ
กับข้าวหลาย
ถึงเส้นเขาจะไม่สวยแต่เขา เก็บความอร่อยเพียบพร้อมนะจ๊ะ
เส้นสวยปานนี้ล่ะ
พอพูด น้ำข้าวมันยังบดได้
กินแต่ข้าวปุ้นก็แซ่บ คือไม่ต้องกินข้าว นัวน้ำอ่ะ น้ำพอนัว <laughs> บ้าจะหมดถ้วยแล้วสองคน <laughs> มันถาจะเห็น
งุ้มเอางุ้มเอา เผ็ดบ่เผ็ดปานใดพี่น้องเพราะว่าไม่น่าเรากินเผ็ดไปได้
เออเผ็ดไม่ได้นี่ก็เผ็ดละ เผ็ดมากเลยก็
ปูดองเรา
นัว
จำปูดอง จำ เป๊ะเป๊ะ
ผักกระไรอยู่ ท่านได้กินผักอยู่กินแต่ไส้กรอกแซ่บหลาย
ปูดองแซ่บ มันเป็นแนวแซ่บ
กินมายุดเลย
อิ่มอยู่ทีเดียวแล้วคืออิ่มเลย
ดีวันนี้ยังมีแดดหนาว
แคมดองกระปูน
ตำลองกระปูพุ่นนะ
พูดแท้
แซ่บแซ่บ
อร่อย ครับ
สมที่ซื้ออยากกิน
นี่แซ่บไหม
อร่อย เขาจะเปรี้ยวกำลังดี
ปูดองแซ่บ
บ่เข้ม
เข้ม
เข้มหน่อย
แต่มันอร่อย
มันนัว น้ำมันนัวมาก
เช้าเช้า
บอกแข้งเดี๋ยวพี่น้องไปเห็นน้ำ
สามบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยกินได้ก็แซ่บ ตำซั่ว ตำหุ่ง ตำใส่ไอ้เอาหุ่งน้ำหน่อยนึงเลยพี่น้องนั่นเนี่ย
มะกอ
มะละกอป่ะ
ให้สองภาษา มะฮุ่ง กำลังแซ่บ
ดองมันไปใส่ไปหน่อย เยอะ จำได้ แซ่บ เช็ดเดี๋ยว
กำลังแซ่บพอดี
แซ่บ เวลาก็ไปแล้วนี่จ้าโอเคครับพี่น้อง กินให้พี่น้องเบิ่งพอให้พี่น้องหายคิดถึงนะครับเนาะอำพวน
<laughs> คิดถึงพี่น้อง
คิดถึงพี่น้องเด้อครับเด้อคลิปนี้กะอย่าลืมคลิปนี้กินบ่เบิดหรือว่ากินบ่สุภาพใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องทุกคนนะครับ อย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อสนุกไหมฮะเฮฮาปาร์ตี้กันไปคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ช่อง LuiNee Channel นะครับผมและอีกช่องหนึ่ง
ฝากอีกช่องด้วยค่ะ
ยายนาตาสอนนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้ก็สวัสดีครับ Love you.